มาวันนี้เราอยู่ในเกมอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ไป <coughs> วันนี้เรามาออกล่ากันนะครับผมนะเป็นโหมด solo battle นะครับผม เดี๋ยวเกมอะไรเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ให้เลยเนี่ยนะบนหน้าจอนี่เห็นปะ โอเคมาเลยเราอยู่กับพ่อหนุ่ม ที่ไม่ใส่เสื้อผ้านะแม่งใส่กางเกงในตัวเดียวนะเว้ย ตอนนี้วงก็จะบีบพี่มาแล้วนะไอ้น้อง ตอนนี้พี่ต้องหา จุดมุ่งหมายที่จะไปนะครับผมเป็นเกมคล้ายๆพวก pubg พวก ฟรีไฟ นะเว้ยแต่โหลดให้เล่นฟรีได้เว้ยใน Steam นะ หาโหลดเล่นกันได้นะสนุกดี แต่มันจะออกแนวยุคสงครามโลกหน่อยได้ดูปืนแต่ละชิ้นดิ ดูหน้าตาปืนเป็นไง <laughs> เก่าชิบหายเลย มา เดี๋ยวเราจะเข้าไปในป่าเพื่อล่ากวางกันนะครับผมไอ้ไม่ใช่ละเฮ้ยนี่ไงนี่ไง ปัง ปัง ปังให้โดนปังตายเป็นไงล่ะ <laughs> ไปเก็บปืนให้มีอะไรวะ โอเค สโคป6เลยเหรอ เฮ้ยสโคป6เลยเหรอ ไม่ค่อยเจอนะแบบนี้ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยกูโดดสูงด้วย ยิดเคสโคป6แม่งไอ้สัตว์ ซูมอย่างใกล้เลยนะท่านผู้ชม อยู่ไหนเอ่ย เจ้าจงออกมาซะดีๆ อันแน่ไม่มี วงจะบีบหัวกันแล้วตัวเนี้ย วิ่งกดวิ่งเร็วเป็นความสามารถพิเศษนะครับผม ของตัวละครอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันกูมั่วหรือเปล่าไม่รู้ <coughs> มาเรา ดูไปดูมาแม่งหุ่นเหมือนเดอะร็อกชิบหายเลย <laughs> โดดข้ามกำแพงยึดเค อันนี้เป็นรองเท้านะเก็บเอานะเว้ย มีรองเท้ากระโดดสูง มา เก็บกระเป๋าใบใหม่ ข้างบนมีอะไรให้มียานี่หว่า มาเอาไปนอกบ้านกัน เฮ้ยมันยิงกันอยู่ไหนวะ เหลือ24คนสุดท้ายแต่ดูวงกลมแม่งโคตรใหญ่นะไป24คน ในความรู้สึกนั่นนะ ฮันแน่ ซูมกระโดดยิงได้ป่าวะ ตุ้มแบบเนี้ยเออเดี๋ยวเปิดเข้าไปในฟาร์มมีอะไรบ้าง เฮ้ยไม่มีกระสุนที่ใช้ด้วยกันได้เลยเฮ้ยอันนี้มันใช้ด้วยกันได้ป่าวะ เออกระสุนใช้ด้วยกันได้ยึดเคมา อยู่ไหนกันเอ่ยวัยรุ่นเฮ้ยยิงผมอยู่ไหนท่านผู้ชม นี่กูไม่เห็นจริงๆด้วยโอ้นี่ เฮ้ยตาย เอ้าทำไมมันให้ยิงง่ายแบบนี้วะบอทป่าวะ เฮ้ย ฮันแน่ใจเย็นใจเย็นเพื่อน เฮ้ย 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 มาดิ ออกมาดิอยู่ไหนวะ ฮันเนี่ย เดี๋ยวเราจะย่องเบาเข้าไป นี่ไงล่ะโดนไปดี โดนไปดีโดนปะวะ โดนไปดี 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 ยังไงต่อดิ เฮ้ยเฮ้ย โดนไปดีเป็นไงล่ะหัวแตกกันเลยเดียว ใช่ปะวะหัวแตกปะวะ เดี๋ยวเราจะว่ายน้ำครับไปเก็บอาวุธของมันกันมีอะไรใช้ได้ไหม มีอะไรที่ใช้ได้ไหมส่งกระสุนเอาหมด เฮ้ยมีเกราะด้วยวะ เฮ้ยเฮ้ยมันยิงอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ข้างหลังนี่วะ เฮ้ยตาย โอ้เรียบร้อย มาเราแก้มือใหม่เว้ย เอ้ยเมื่อกี้ไม่น่าตายเลย18คนสุดท้ายแล้วมันโอ้ยมันหลายทางเลยเมื่อกี้นี่ มาเรายังไม่มีอะไรเลยนะตอนนี้ มีแต่ปืนโง่ๆกระบอกเดียวเนี่ย เดี๋ยวเราจะมุ่งตรงไปที่ไหนไม่รู้ มา ว่าแสงพระอาทิตย์ช่างสวยงามเหลือเกินนะ คนมันน้อยมากเลยนะแต่แมปแม่งใหญ่ชิบปิกเลย เราจะวิ่งต้อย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 ไปเรื่อยๆ มีอะไรเปล่าในห้องนี้ เฮ้ยเสียงใครเปิดประตูวะ กลัวต้องมีคนแถวนี้แน่นอน นั่นไงมีเสียงคนวิ่ง นั่นไงว่าแล้ว ไง สุดยอด เก็บอาหารมาแดกนะ เก็บปืนมาแทนบอกนี่ดีกว่าไม่มีกระสุน มีกระสุนอะไรให้พี่ไหมน้อง กระสุนอะไรวะเนี่ย บอกนี้ดีกว่า มา บอกเร็ว จิตวิญญาณนักล่าของเรานะ เดี๋ยวดูแผนที่ก่อน กูต้องดูนะเว้ยกูมือใหม่ <laughs> ไม่รู้ที่ทางว่าจะไปไหนเลยตอนนี้เรามุ่งหน้าอย่างเดียวนะตอนนี้ เราจะไปสู่ตรงโน้นกันนะ <coughs> แฮม มันอยู่ไหนกันวะพวกนี้ มันอยู่ไหนกันวะ ออกมาให้ข้าซะดีๆเลย มันช่างเงียบเหงาอะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมุ่งไปสู่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งบนภูเขา ที่สูงก็ไม่สูงหรอก <laughs> ก็ไม่สูงเท่าไร มากันเราจะมาหาอาวุธกันนะ จะมีประสคงสโคปอะไรที่หายากอย่างว่าเกมนี้ เดี๋ยวเราจะกดเปิดประตูเข้าไป มีอะไรมีเงินเรามาทำอะไรได้วะในเกมนี้ <coughs> ตรงนี้ โอเคกระสุนกระสุนกระสุน แล้วกูจะเก็บสไนมีกระบอกทำไมวะ มาเรามีกระสุนที่เตรียมพร้อมที่จะออกรบแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านกันมีอะไรไหม เปิดเข้ามาไม่มีอะไรอะไรวะเก็บยาไม่ได้ เปิดเข้าไป เปิดออกไป หาของยากจังวะมันหาของยากจังวะเฮ้ยเหมือนกูเห็นใครวิ่งวะ เหมือนได้ยินเหมือนใครวิ่งวะแถวนี้ ออกมาซะโดยดีนะ เฮ้ยนั่นไงยิงจากไหนวะ เฮ้ยแล้วกูจะซูมทำไมเมื่อกี้อีตายเฉย อีหมอนี่มีอะไรวะ กระสุนกระสุน มีสโคปไหมเฮ้ยสโคปใช้กับปืนอะไรได้ โอ้สโคปกูเก็บไปได้ มันมีอะไรไหม เก็บสโคปไปได้ทิ้งอะไรดีวะทิ้งอาหารดีกว่า มาได้ละ เด็กกล้องแล้วจ้าท่านผู้ชมเฮ้ยหมวกสาม มีอะไรไหม ไอ้วงจะบีบแล้วดีกว่าเราต้องรีบเพ่น มันยิงกันอยู่ไหนวะ ตูป่าทรัพยากรเขียวชอุ่มเหลือเกินเหลือเกิน ตายไหม ออกมามอบตัวซะโดยดีน้องไอ้สอง มันไม่มีกระสุนอะไรเลยนี่หว่าคนนี้ ไม่ได้นะจังหวะนี้เฮ้ยอยู่นั่นอยู่นั่นไอ้เบิ้มไอ้เบิ้มไอ้เบิ้ม พี่เบิ้มพี่เบิ้มมานี่พี่เบิ้ม พี่เบิ้ม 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 พี่เบิ้มอยู่ไหนแล้ววะ พี่เบิ้มกูไปไหนแล้วเมื่อกี้ ยิงไม่โดนหรือวะเมื่อกี้ พี่เบิ้มอยู่ไหนพี่เบิ้ม จะ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย ตายเลยกูจะจ่อหน้ากูมองไม่เห็น เอาใหม่เว้ยแก้มืออีกโอ้ยไม่ยอมว่ะ เราต้องเอาที่หนึ่งสิวะ เราต้องเอาที่หนึ่ง เราต้องเอาที่หนึ่ง โอ้โหมีหัวมันเทวดาไหนมันจะให้กูเปิดตู้นี้ได้ปะ เก็บตู้นี้ได้ปะ <laughs> มีอะไรในห้องน้ำโอ้โหแม่งมีรูเป็นรูปหัวใจด้วยฮีเค มา พี่เดอะร็อกของเรา ถ้าสู้ถึงจะชนะ อะไรของกูวะ มีใครเป้า30 คนเองล่ะทำไมมันน้อยจังมาดูแผนที่มันแบบใหญ่เบลอเลย วิ่ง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  พี่เบิ้มของเรา ฮันแนะไม่มีใคร มันอยู่ในกันหมดนี่เฮ้ยมีเป้าด้านซ้ายด้านขวา เขาฆ่ากันตายแล้วทางนู้น แล้วกูจะกดปีนทำไมประตูมันเปิดได้เนี่ย ในตู้เย็นนี่มีอะไรป่าวะ มีปีกอะไรเนี่ยเอามา เฮ้ยหมวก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  กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า กระเป๋ากระเป๋า มีอะไรอีก เก็บให้หมด แม่งไม่ใส่เสื้อผ้าไอ้สัส กูหาดูกางเกงใน แม่งรัดตูดเชียว จงออกมาซะโดยดี นี่คือหน้าที่ โอ้นี่คือหน้าที่นี่คือ เจ้าหน้าที่ตำรวจ พวกเจ้าจงออกมาซะโดยดี ไม่งั้นข้าอาจจะปี้เจ้านะเนี่ย เหี้ย ตัวแม่งเหมือนตัวละครบ้ากามเลยใส่แต่กางเกงใน เกมยิงตัวคนป่า ออกมาดิเจ้าอยู่ไหน มึงออกมาดิวะเฮ้ยมึงอยู่ไหนกันหมดเนี่ย มาดิครับผม จะยิงทางไหนก็ไม่ได้เลยตอนนี้วงจะบีบหัวก็เลยสัตว์เอ้ย ตอนนี้เราอยู่ในทุ่งหญ้านะเว้ย เราจะซูมไปก็ไม่มีใคร อีก30 วิวงจะบีบ มึงเห็นใครวะไม่มี อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันเลย ออกมาหน่อย เสียงฟ้าร้องวะ ไม่ใช่ละ ออกมาหาหน่อย เฮ็ดแค่ เฮ็ดแค่ ไม่มีอะไรเลยเหรอ โอเค เปิดประตูไป เอ้ยกูใช้สไนดู ลูกซองอ่ะ แมว เปิดเดิมมาดีแล้ว กูมีสโคปแต่ใช้ไม่ได้สัส โอ้ยเสียงแรงชิบเป่งเลย ขนลุกเลยเมื่อกี้นี่เฮ้ย มีอะไรเปล่า ไม่มีกูไปแล้ว มีใครอยู่ข้างหน้าเปล่าเฮ้ยเฮ้ยมันยิงอยู่ไหนปะ เฮ้ย กูจะกดมีดขึ้นมาทำไม กูไม่มีสโคปกูจะสู้มันยังไงนี่ แดกยากันแล้วกู คือกูไม่มีสโคปเลยมีสโคปแต่มันใช้ไม่ได้ กูจะยิงมันยังไงวะ โอ้โห ยังไงเอ่ย ตอนนี้คือวงมันจะบีบมาทางข้างหลังมันใช่ไหม เฮ้ยไม่นี่วะเราต้องเดินทางไปทางนู้น หนีก่อนแล้วกู มีสโคปแต่ใช้ไม่ได้ มีสไนป์ไปแถวเนี้ย เราต้องไปประจันหน้ากันเลย เฮ้ย ตื่นเต้นเถอะวะ อ้าวกูตาย โอ้ยอะไรวะ <laughs> โคตรกากเลยนะ จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมนะเป็นเกมที่น่าจะน่าเล่นอยู่ในระดับหนึ่งนะเว้ยแต่แบบ ไอเทมมันหาค่อนข้างจะหายากนะสำหรับผมนะอันนี้ผมไม่รู้มาเหมือนกันว่าใครเล่นมันจะเป็นยังไงนะ แต่มันมีให้เล่นหลายเซิร์ฟนะเว้ยไม่รู้ว่าเล่นเซิร์ฟอื่นได้ปะอันนี้ผมเล่นเซิร์ฟเอเชียนะเอเชียเอเชีย เอเชียเอเชียเรียกได้หมดเลยมีเซิร์ฟยุโรปด้วยนะ เท่าที่ผมเห็นนะเว้ยไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่า โอเคก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมนะ เป็นเกมใน Steam นะโอเคแค่นี้แหละโชว์โง่นิดหน่อยมาโชว์โง่ให้คนดู โอเคถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยขอบคุณครับผม สำหรับการรับชมและรับฟังบ๊ายบายไปแล้ว